อาจารย์เกียรติศักดิ์มักมูลครับเป็นผู้จัดการเจ้าของสี่การชก60 ครั้งชนะ50 แพ้10 ครั้งสุดท้ายที่ชกกันไว้ก็แพ้คะแนนสิงห์ศักดิ์ป่าลูกบุญมีที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ดูเทียบสัดส่วนแล้วแดงลอยกว่านิดนึงครับน้ำเงินได้หนา เล็กๆน่าสนใจมากๆนะครับคู่นี้ สมรภูมิชอไพวัน วาเลนไทน์เพชรยุทธพงศ์ครับ
ครับวันนี้ก็ ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางกับเราขอบคุณเรื่องของ NPM Super Golden ปลุกพลังความเป็นชายในตัวคุณด้วยสารสกัดที่อัดแน่นเต็มเม็ด ขอบคุณผลิตภัณฑ์โค้ดเฮิร์บสารสกัดน้ำมันงาดำเย็นช่วยยับยั้งการเสื่อมของข้อกระดูก หัวเชื้อจุลินทรีย์ตาจากทองลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตเครื่องดื่มช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนผลิตภัณฑ์ควายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยเทอร์โบประหยัดน้ำมัน MSV เซฟชัวแรงชัดประหยัดจริงแล้วก็เครื่องดื่มคอมมานโดออริจินอลห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด เชียร์มวยให้สนุกด้วยสเปรย์ฟ้าทะลายโจรฟาโรวานี่คือผู้ร่วมเดินทางกับเราครับ
ยกที่หนึ่งครับคู่สาม วันนี้เราจะมีแถมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้หรอกครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้แถมไปหนึ่งคู่ครับเพราะว่าชกเร็วไปนิดนึง
กลับไม่น่าเชื่อครับ กับทางด้านของ ต่อศักดิ์นะครับ ในสับศอกในน็อกทางด้านของเพชรน้ำหนึ่ง หลงไปชักตาตั้งได้นะ ในคู่ที่ผ่านมากลับมาชมคู่นี้ครับมีน็อกหรือเปล่านะ ช่วงหลังนี่โกสปอร์ตถ่ายทอดในดุซะเหลือเกินนะ ทุกคู่เลยครับ นี่ครับยกสองครับบนเวทีคู่ที่สองครับยกที่หนึ่งนะเอาแล้วอ้าว แม่นับ1 2 3ไม่ขึ้นบนเลยนะ ครับทางด้านของสมรภูมินะ นี่นักชกจากจังหวัดอุบลนะ ในขณะเดียวกันที่น้ำเงินเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะ ขยับใกล้ๆนะกลับทางด้านของสมรภูมินะ วันนี้ก็ขอบคุณ โกสปอร์ต HD 38ครับโดยคุณธนประกรณ์เสถียรพระลูกหงษาที่ ร่วมให้การสนับสนุนทางด้านของการถ่ายทอดสด สนับสนุนมวยไทยมวยภูธรมวยต้นกล้าสู่มาตรฐานสากลเพื่อจะไปต่อยอดในศึกวันนะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็
แน่นอนครับ
ผู้เริ่มเดินทางกับเราครับ นี่คือเครื่องดื่มคอมมานโดออริจินอลนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทอร์โบประหยัดน้ำมัน MSV เครื่องดื่มช้างเนี่ย แล้วก็ผลิตภัณฑ์โค้ดเซิร์ฟ NPM Super Golden นะแล้วก็ มีสเปรย์ฟาโลวานะ สเปรย์ฟ้าทลายโจรที่ ร่วมให้การสนับสนุนนะครับในการเป็นทางการ ทางด้านของการถ่ายทอดสดกับวันนี้ บนเวทีในยกที่หนึ่ง
ยังดูใจกันอยู่ครับยังจับทางไม่ได้ครับ
ก็ถ้าภาษา
ไม่มีใครอยากพลาดนะครับคุณลุงครับ
บ้านๆก็บอกว่าก็ยังโยนหินถามทางนะ
โอ้โหแต่ว่า
หมัดมาแล้วครับ หมัดมาแล้วครับทางด้านของวาเลนไทน์หรือเจ้า
วาเลนไทน์
โซล่านะฮะ
วาเลนไทน์ที่อาศัยลูกหนักครับมาช่วยครับมีการเบรกครับ เบรกไม่ให้สมรภูมิ เรียกว่าทำให้ตกใจครับ ไม่งั้นปล่อยไปเรื่อยๆดิสมรภูมิตั้งลำได้ดิ เหลื่อมนิดๆคือเหลื่อมในด้านความสูงครับ
แต่มีที่มาว่าทางด้านของสมรภูมิในเพิ่งกลับมาหายใจนะ
ครับ
ขึ้นอยู่ที่การยืนระยะของสมรภูมินะ ชื่อชั้นนี่ไม่ห่างกันเลยครับมวยคู่นี้นะ
มวยขวาด้วยกันนะครับโอ้โหหมัด1-2นี่เฉียว
หมดยกหนึ่งนะไปพักดื่มน้ำชมโฆษณาแป๊บหนึ่งครับ
รุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตา และขวัญตุชิดน้อยลูกเจ้าพ่อเชียงสงกับหนุ่มไวไฟลูกเจ้าพ่อชนประทานครับ เปลี่ยนไปตามนี้นะครับ
กลับเข้าสู่เวทีมวยบ้านหนองม่วงตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้งานพระราชทานเพลิงศพอดีตเจ้าคณะอำเภอสตึก ถือว่าเป็นรายการมวยดีครับที่แฟนๆที่ตามชมจากช่องโกสปอร์ตทีวี ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง 38 นะครับช่อง 71 ช่อง 76 ทางสื่อออนไลน์ครับโลกโซเชียลก็มีช่อง YouTube แล้วก็ช่องทางแฟนเพจ Facebook ครับ
กลับไปบนเวทีครับยกที่สองนะแดงสมรภูมิครับน้ำเงินก็ วาเลนไทน์หรือโซล่านกเขากม11กับยกสองเริ่ม โอ้โห อย่างนี้นี่สนุกเลยครับถึงเงินแน่นะ ขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณทุกการติดตามนะ ที่ให้กำลังใจครับกูสปอร์ตนะ โดยบอสใหญ่ครับ ทางด้านของพัฒนพรนะ คุณพัฒนพรเสถียรยาวุฒิวงศาหรือเสียชัยกูสปอร์ต ที่ร่วมสนับสนุนทางด้านของการถ่ายทอดสดครับวันนี้นะ
เริ่มขยับแล้วครับ
ยกสองนะ
เริ่มขยับครับฝั่งแดงสมรภูมิ พูดถึงว่าชื่อชั้นในสมรภูมิถ้าไม่เหนียวจริงไม่กระดูกมวยจริงอ่ะ ไม่ได้ใช้ชื่อสมรภูมินะครับ วาเลนไทน์นี่หวานหวานครับ หน้าตาไม่ได้หวานเหมือนชื่อนะฮะ
14 กุมภาเลยฮะ วันวาเลนไทน์ก็แสดงว่าเป็นวันเกิดของเขานะฮะ
ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องครับ
แน่นอนนะ
โอ้
อ้าวเตะเจาะนะพับในนี่
แม่พับใน
ล้มทั้งยืนครับแต่เรื่องของวาเลนไทน์นะ ครับอยู่ในช่วงของยกที่2นะครับ โอ้โหเอาหมัดมาเลยครับ
ออกแข้งขวามาสักครู่นี้ตั้งใจมากก็เรียกว่าแข้งบรรจงนะครับคุณลุงครับ
นี่ก็เอาคืนทันควันเลยครับ ครับทางด้านของสมรภูมินะ ชื่อชั้นไม่ห่างกันนะมวยคู่นี้นะ
อยู่ที่ช่วงนี้ใครจะ ได้มีโอกาสเคลื่อนไหวมากกว่ากันครับ
ขึ้นถ้าภาษามวยก็อยู่ที่การยืนระยะนะครับแบบนี้นะโอ้เข้าไปสับศอกนะครับทางด้านของสมรภูมินะต่อยครับต่อยขวานะ ครับวันไทยขยับใกล้ๆนะ อยู่ห่างไม่ได้ครับห่างในเข้าล่องแข้งนะ ต้องใกล้กว่านั้นนะ ขยับเข้าไปอีก วันนี้ต้องยอมรับว่าทางด้านของสมรภูมิก็ มาดีเหมือนกันหูตานี่ใช้ได้เนี่ยอ้าวโดนเตะเข้าบริเวณต้นแขนนะ
แค่ยกสองครับแกยังไม่ลงทุนที่จะเข้าไปแลกนะครับเพราะว่าจะต้องเก็บแรงเก็บกำลังไว้3 4 5ด้วยครับ
ออกอาวุธหนักๆแรงๆอย่างนี้ก็มีโอกาสครับ มวยกับไม่ครบยกกันอีกคู่หนึ่งนะฮะ มีโอกาสลงไปนอนฝันถึงพระอินทร์ได้เหมือนกันนะฮะ
ต้องดูยาวๆครับโอ้ยแม่ แข้งขวาเมื่อกี้ทัดดอกไม้ แต่โดนไม่เต็มเอาอีกแล้วครับแข้งขวามาแล้วครับ
ทิศทางดีนะ ทิศทางดีแต่น้ำหนักไม่ได้นะ เอา ต้องขึ้นสูงนี่ครับไฟสูงเลยทางด้านของสมรภูมินะ
ไม่อยากจะครบยกครับคุณลุงครับตอนนี้ ดูสมรภูมินี่อยากจะจบให้ไวครับหมดยกครับ
หมดยกสองครับไปพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็มาชมทางด้านของผู้ร่วมเดินทางครับเราครับ ขอบคุณทางด้านของช้างเนี่ยเครื่องดื่มช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนนะแล้วก็ ขอบคุณทางด้านของเครื่องดื่มคอมมานโดออริจินอลนะแล้วก็ยังมีเทอร์โบประหยัดน้ำมัน MSV เซ็ตชัวแรงชัดประหยัดจริงแล้วก็ผลิตภัณฑ์คลายห้าวเกิดมาเพื่อเกษตรกรไทยหัวเชื้อจุลินทรีย์ตาจักรทอง ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต SPM ครับซุปเปอร์โกลเด้นปลุกพลังความเป็นชายในตัวคุณนี่คือผู้ร่วมเดินทางกับเราในคืนนี้ครับ
มาชมยกที่3ครับท่านผู้ชมครับน่าจะเข้มข้นขึ้นเลยครับมวยยกนี้ แดงสมรภูมิชอไพวันครับน้ำเงินวาเลนไทน์เพชรยุทธพงศ์
หมดยก3นะ ขึ้นสูงนะ สมรภูมินี่ จากอุบลนะ ไม่ใช่เอาแหนมอุบลมาฝากครับ แข้งล้วนๆครับมาฝากวาเลนไทน์นะ วาเลนไทน์จะรับไม่ได้นะต้องจ่ายคืนนะดูในบ้าง
ขอซ้ายไม่ต้องค้ำคอไม่ต้องคีบ
ดู ในไล่แขนสู้เลยครับทางด้านของวาเลนไทน์เอาตีครับ สมรภูมิเสียบด้วยเข่าขวาไปแล้วตีเข่าซ้ายคืนนะ มากดมาเสียบ อย่างนี้สนุกเลยครับแบบนี้นะใครดีใครอยู่นะ
ในเห็นแล้ว ในเห็นแล้วครับ นี่จะเป็นสงครามการชิงจังหวะครับโอ้โห
โอ้โหอย่างนี้ ยังไม่ใช่งานง่ายนะ ไม่ใช่งานง่ายของสมรภูมินะครับแบบนี้ ดูว่าทางด้านของประเทศไทยไม่กลัวนะครับ ต้องระวังครับเดินทะเลทะล่าเข้าไปไม่ได้ครับ ศอกของสมรภูมิเนี่ยถือว่าใช้ได้นะ
แกเกรงไว้แล้วครับเกรงแน่นเลยครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเท่านั้นเอง ตอนนี้เรากำลังชมการถ่ายทอดสดอยู่นะครับทางทุกช่องทางของโกสปอร์ตทีวี
โดยบอสใหญ่ของเราครับ พระประกรณ์เสถียรจรุพงศากับเสียชายโกสปอร์ต แล้วก็ขอบคุณนะครับทางด้านของนนท์ครับสตูดิโอของเราด้วยนะ ฝ่ายตัดต่อในฝ่าย ช่างศิลป์ช่างภาพของเรานะ ตัวในก็ยังทำอะไรไม่ได้นะ
ไม่นะครับยังแข็งแรงอยู่ครับยก3ครับเริ่มมาสร้างจังหวะให้ตัวเองได้ดีขึ้นครับทั้งคู่ต่างชิงจังหวะกันอยู่ครับว่าใครจะดึงใครมาเข้าเกมเท่านั้นเอง
ขยับเข้าไปเอาซ้ายหน้าสวนคืน
สมรภู
คืนมาทีหนักๆครับ
มินี่แข้งซ้ายนี่แกบรรจงเลยครับ แข้งขวาอีกแล้วคืนด้วยหมัดโอ้ยแม่น้ำกระจายนะครับคุณลูกครับ โอ้
ต้องนับนะ
แข้งดอกนี้ น้ำกระจายหน้าสะบัดแต่ว่า reflex action กว่าจะกลับมา
โอ้
โอ้ โอ้ แม่
แม่